ตัว earnings เนี่ยใน quarter 3นะครับเราคาดการณ์กำไรสุทธิเนี่ยอยู่ที่115ล้านนะครับก็เติบโตสูงนะครับ 27% year on year เนี่ยอันนี้เป็นไปตามการฟื้นตัวของปริมาณเที่ยวบิน ที่ประเทศกัมพูชานะครับเพิ่มขึ้น 12% นะครับขณะที่ถ้าเกิดเทียบ Q on Q เนี่ยเราอาจจะเห็นภาพของตัวกำไรเนี่ยลดลงเล็กน้อย 1% นะครับอันนี้หลักๆเนี่ยถ้าเกิดเราไปสังเกตจะเห็นว่าเอ๊ะ ตัวเที่ยวบินเนี่ยมันก็ยังเติบโตได้ 6% Q on Q แต่ทำไมเนี่ยเราคาดว่ากำไรลดลง 1% Q on Q อันนี้ก็เนื่องมาจากค่าเงินบาทเนี่ยที่มันแข็งค่าขึ้นประมาณ 5% นะครับอันนี้ก็เลยทำให้ตัว ผลการดำเนินงานของเขาเนี่ยถูกกดดันนะเพราะว่าสำหรับตัว SAV เนี่ยจริงๆเขาเป็น holding company ไปลงทุนในประเทศกัมพูชานะครับรายได้ต้นทุนเกือบ 100% เนี่ยมันเป็นสกุลเงิน US ดอลลาร์เพราะฉะนั้นพอปิดงวดเนี่ยเขาก็จะต้องแปลงเป็นเงินบาทดังนั้นพอเงินบาทแข็งค่าขึ้นเนี่ยมันก็จะ impact เนี่ยในทิศทาง เดียวกันนะครับ ขณะที่แนวโน้มใน quarter 4นะครับก็ต้องบอกว่าทิศทางก็ยังถือว่าเป็นทิศทางที่ดีอยู่นะครับก็คือ quarter 3เนี่ยปกติก็ยังถือว่าเป็น low season อยู่แต่ว่า quarter 4เนี่ยจะเข้าสู่ช่วง high season นะครับเราก็คาดการณ์ว่ากำไรของตัว SAV เนี่ยจะเติบโต year on year แข็งแกร่งได้ต่อเนื่องนะครับ ขณะที่มาปิดท้ายที่ประเด็นในการเก็งกำไรนะครับเรามาอัปเดตข้อมูลให้นะครับในเรื่องของตัวสัมปทานที่ประเทศลาวนะครับก็ล่าสุดเนี่ยทาง SAV ก็ได้ตัว MOU นะครับที่ทางลาวเนี่ยเขาแปลภาษาเป็นภาษาลาวเนี่ยกลับมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอทาง SAV ตรวจเช็คตัว MOU ภาษาลาวเนี่ยว่าถูกต้องไหมก็จะส่งกลับไปให้กับทาง ลาวอีกทีหนึ่งซึ่งทางลาวเนี่ยก็จะนำเรื่อง ไปเสนอทางรัฐบาลแล้วก็พิจารณาผ่านสภานะครับก็คาดว่ากระบวนการทั้งหมดเนี่ยน่าจะแล้วเสร็จภายในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ครับอันนี้ก็น่าจะเป็นข่าวดีครับรอลุ้นในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนะเพราะว่าตัวลาวเนี่ยเที่ยวบินเนี่ยมันสูงกว่าที่กัมพูชาเนี่ยประมาณ 2-3 เท่าตัวครับดังนั้นน่าจะเป็นการโกรธอย่างมีนัยสำคัญเลยถ้าเกิดตัว SAV เนี่ยได้ตัวสัมปทานอันนี้เข้ามานะครับ
ครับผมชัดเจนครับคุณโซ่ครับ ยังแนะนำซื้อใช่ไหมครับคุณโซ่
ครับ ครับขอบคุณ อ๋อครับยังแนะนำซื้อนะครับราคาเป้าหมายเราประเมินอยู่ที่ 25.75 บาทอันนี้ก็ต้องวงเล็บว่ายังไม่ได้รวมตัวสัมปทานที่ลาวเข้ามานะครับ
ถ้าเกิดได้ขึ้นมามันจะมี upside เยอะไหมครับ
ครับจริงๆเบื้องต้นเนี่ยเราประเมินคร่าวๆแบบนี้นะครับว่าตัวเที่ยวบินเนี่ยมันสูงกว่ากัมพูชาเนี่ยจริงๆ 2-3 เท่าตัวครับก็ถ้าตัวรายได้ค่าบริการเนี่ยเขาเก็บเท่ากับที่เขาเก็บที่กัมพูชานะครับแล้วก็ ตัวสัมปทานถ้าเกิดต้องจ่ายให้รัฐบาลลาวเท่ากับที่เขาจ่ายที่กัมพูชาเนี่ยมันก็หมายถึงว่าตัวงบการเงินของเขาเนี่ยก็จะคูณ2คูณ3ขึ้นมาได้เลยนะครับเพียงแต่ว่าต้องบอกเรียกว่าข้อมูลเพิ่มเติมนะว่าทางบริษัทเองเขาก็มีการ guideline ให้นะครับว่าตัวรายได้หรือว่าส่วนแบ่งรายได้ที่จะต้องจ่ายให้กับรัฐบาลลาวเนี่ยจริงๆก็อาจจะต้องมีการ จ่ายให้กับรัฐบาลลาวเนี่ยสูงกว่าที่เขาจ่ายให้กัมพูชานะเพราะว่าตัวเที่ยวบินเองเนี่ยที่มันสูงกว่าที่กัมพูชาเนี่ย 2-3 เท่าตัวนะครับดังนั้นเนี่ย ภาพของตัว growth ของตัวกำไรเนี่ยมันอาจจะไม่ได้คูณ2คูณ3ซะทีเดียวทีนี้เบื้องต้นเนี่ยถ้าเกิดเรา discount ลงมานะครับก็สมมติถ้าเกิดโตอย่างน้อยๆสัก 50% จากเดิมเนี่ยผมก็มองว่ามีความเป็นไปได้นะแต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวต้องรอดูตัวรายละเอียดตัว MOU ที่ แล้วเสร็จ 100% อีกทีนึงครับว่าตัวเลขเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะแต่อย่างไรก็ตามก็คาดว่าสัก 50% เนี่ยผมมองว่ามีความเป็นไปได้ที่มันจะโตขึ้นจากเดิมนะครับ